น หวัดดีค่ะ นางไปตัดชุดจากที่ไหนเนี่ย
ตาดูหูฟัง
ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย องค์ชายหลุยส์ เสด็จแล้ว
ฮะ พระองค์เสด็จแล้ว พระองค์ทรงงดงามที่สุด
เรามาเพื่อคุ้มครองพระองค์นะอารามีนาไม่ใช่เดทกับพระองค์
พบกับการแสดงรำดาบขององค์ชาย
การแสดงรำดาบ
จับตาดูดาบของจริงเอาไว้ให้ดีล่ะ
องค์ชายหลุยส์
เขาจะต้องเลือกข้าแน่
ไม่ข้าต่างหาก
ข้าต่างหาก
ข้าต่างหาก
ถวาย
ถวายพระโคมเพคะองค์ชาย เอา
เป็นเกียรติเต้นรำกับข้าไหม
เออ เพคะ
ดูโครินสิ นางเต้นรำได้งดงามมาก เออ งดงามที่สุด จะเข้าใจข้านะ
หน้าตาเจ้าดูคุ้นมากข้ารู้จักเจ้าไหม
เออไม่หรอกเพคะองค์ชาย
เจ้าแน่ใจเหรอเราอาจจะเคยเจอกันในงานอื่น ในเวียนนาหรือเปล่า
นี่เป็นครั้งแรกของหม่อมฉัน
อย่างนี้เอง งั้นก็คงเคยเจอกันในประเทศ
คงไม่หรอกเพคะ
บอกหน่อยเจ้าชื่ออะไร
เออ
เต้นรำกับข้า
เจ้าบอกว่าตระกูลบาร์บีคิวของเจ้ามาจากอิตาลีเหรอ
เออเพคะที่เกี่ยวข้องกับเราคือตระกูลเออเปปเปอโรนี่เพคะ
วิเศษไปเลย
โอ้โอ้ต้องไปแล้วล่ะ
เออไปหาพันดื่มกันไหม
อะแต่ยังเต้นไม่จบเพลงเลย
ขอขัดจังหวะหน่อย
โอ้
ขอโทษค่ะข้ายังเต้นไม่ชำนาญนะ
ข้าขอตัวนะ
เริ่มจุดดอกไม้ไฟได้ เริ่มจุดดอกไม้ไฟได้
เริ่มจุดดอกไม้ไฟได้
อ๊บ
<laughs>